โอ้ ครับผม หน่อเดียว <laughs> แกงนี่หม้อบักใหญ่เลยนะครับผม หน่อนี่เอาไว้ก่อนนะครับผม มันก็หน่อใหญ่อยู่แต่เอาให้มันได้สักประมาณหนึ่งสินะครับผม สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวบอมสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนกับผมบ่าวบอมรายงานตัวครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับผมยังบ่ได้กดติดตามให้บ่าวบอมก็กดติดตามนำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้บ่าวบอมนะครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆต่อไป สำหรับคนที่กดแล้วบ่าวบอมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม คลิปนี้นะครับบ่าวบอมก็สิพามาเลาะป่าคือเก่านะครับ มาดง มื้อนี้หากินต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับผม มาอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับผม สัญญาณโทรศัพท์บ่มีครับข้างใน มาเลิกเติบนะครับ คลิปนี้มาหาหน่อไม้ครับผม <laughs> บ่ได้กินหน่อไม้มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ บ่ได้ลงคลิปหน่อไม้นะครับเนาะ สิมาเบิ่ง หลังจากมาเบิ่งไว้รอบที่แล้วนั่นก็มันหน่อน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ได้เหลือได้จ่งไว้นะครับ ก็มีหลายกอนะครับผม มันก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ เพราะว่ามันชื้นนะครับข้างใน ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับ มาว่าสิได้แกงบ่ ได้ต้มบ่ มื้อนี้คลิปนี้นะครับผม ไป อยู่ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวพามา คลิปหน้าเดี๋ยวพามาเลาะปูนะครับผม มาปูหินนะครับ อยู่ในดงเนาะครับ เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับ อุปกรณ์ของเราครับเนาะ กะต่าน้อยพี่น้อง กับเสียมน้อยนะครับ งัดทางงัดนะครับผม ครับผมเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง นี่นะครับผมเป็นกอหน่อไม้นะครับ หก <laughs> แน่นตึบเลยนะครับ กอไม้ครับ มีหลายกออยู่นะครับผม ส่วนหน่อนะครับ มาเบิ่งแล้วก็พอได้อยู่ครับ มีแต่หน่อใหญ่ เอฟซีบ่าวบอมเพิ่นได้จะกินก็มาแบ่งเอานะครับนะ อยู่ใกล้ๆเด้อ มาโลดครับ กินช่วงมันหายากๆนี่ครับ ค่อยสิแซ่บ เดี๋ยวช่วงมันหน้าฝนมันออกหลายๆ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บครับผม ปล่อยให้มันขึ้นก็ลำนี่แน่นกอเลยครับผม ออกมาปีหนึ่งปีหนึ่ง นี่นะครับ <coughs> นี่ครับผม นี่ก็ โอ้ หน่อตาเต่ามันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจัดหน่อใหญ่ๆเลยครับผม คลิปนี้จังซี่ก็โอเคนะครับผม ผ่านแล้วจังซี่นะครับ สองสามหน่อนะครับ อยู่ข้างในสิ อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่ หลายนะครับผม หน่อตาเต่านี่แฮ่งหลายคักครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับ ยังบ่ทันได้เอา ถ้าจะแกงนะครับผม หน่อนี่หน่อเดียวก็ <laughs> สุดยอดแล้วนะครับ กินต้องกินช่วงนี้นะครับ มันก็สิแซ่บเนาะ เดี๋ยวมันออกหลายแล้วมันสิบ่อยาก มันสิเบื่อไปแล้วนะครับ หน่อใหญ่ครับผม ก็จับลำบากนิดหน่อยนึงนะครับ นี่ครับผมหน่อหนึ่งตาเต่านะครับ โอ้ ครับผม หน่อเดียว <laughs> แกงนี่หม้อบักใหญ่เลยนะครับผม ปาด โอ้ย คนหน่อไม้หน่อเดียวก็ใหญ่แหละนะครับผม เห็นนะครับนะ กะต่าน้อย บ่าวบอม ครับ หน่อนี้นำนะครับผมเนาะ นี่ ครับ กำลังงามๆ กำลังพอดี ขุดหน่อไม้สองหน่อ เมื่อยครับผม แล้วนี่ก็ อันนี้เป็นตาเต่านะครับ มันก็สิถมไปก่อน ยังบ่ทันได้เอานะครับ เอาไว้รอบหน้า ยังไงก็คืนหลายนะครับผม มันเป็นดินดงแล้วมันชื้นนะครับ ตลอดเป็นป่าดิบชื้น มันเลยมีหน่อให้กินเรื่อยๆ นะครับ หน่อที่สามของเรานะครับ งามๆ สงสัยสี่หน่อนี่ก็พอแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> ถ้าที่กินบ่เบิดแล้วนะครับ บ่ใช่ก็ต้มนะครับเนาะ ต้มผัดใส่ไข่ก็แซ่บนะครับ มาเบิ่งหน่อนี้นะครับ ว่าเป็นตาเอาบ่ แต่ก็สีขาวงามอยู่เด้ครับ หน่อนี้เอาไว้ก่อนนะครับผม มันก็หน่อใหญ่อยู่ แต่เอาให้มันได้สักประมาณหนึ่งสินะครับผม ได้สักประมาณสิก็ค่อยมาเอาใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปเลาะเบิ่งไผ่ตรงนะครับผมเนาะ ไผ่ตรงกับไผ่เลี้ยง โอ้ หักนะครับผม ลำบากแน่นะครับ เพราะว่าพื้นที่วงสวิงมัน <laughs> หน่อยนะครับผม มันแคบนะครับ สี่หน่อครับผม เอาสี่หน่อพอ ตัวนี้นะครับ เราเคลียร์ถมไว้คือเก่านะครับผม หน่อนี้ค่อยเอามาหน่อย นี่ครับผม โอ้ ข้างในหลายนะครับ โอ้ หลายหลายหลายครับผม เอาไว้มารอบหน้านะครับ รอบหน้าก็ประมาณจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็พอได้นะครับ หลายหน่ออยู่นะครับ ถมไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เหี่ยย่อยแล้วผม สับหน่อไม้สี่หน่อ โอ้ ครับผม เอายังไงนะครับ โอ้ คือครับอันนี้ บ่าวบอม ครับ หลายหลายหลายนะครับ ครับ ข้างในนี่ยังหลายนะครับ กำลังเกิด สองสามหน่อนะครับ โอ้ เพียงหลายครับ เอาง่ายก็เป็นร้อยไปแล้วผม ขอนี่ เป็นร้อย เป็นร้อยนะครับ ส่วนมากก็เป็นตาเต่าหลาย เดี๋ยวถมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสักก่อนนึง บ่เชื่อได้อีกจักหน่อสองหน่อพอนะครับผม ฮ้อนๆ นะครับ น้ำก็เป็นตาเย็นตาเย็นนะครับ เป็นตาโดดคักหลายนะครับผม นี่ครับผม เบี้ยผักหนามนะครับ นี่คือเบี้ยผักหนาม ก็มีบ่หลายนะครับ ในจุดนี้ก็ประมาณสัก 20-30 ต้นนะครับ เป็นผักหนามป่านะครับ ยอดใหญ่ยอดงามครับ ยอดอวบ มีหลายไผ่นะผมเนาะ เป็นคู่ไปพุ่นนะครับ เนียนเบิดเลยครับผม ป่าหน่อไม้ ป่าไผ่เฮานะครับ จะไปเบิ่งอีกกอหนึ่งนะครับ กอหนึ่ง อีกกอหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวฮ้อนนะครับผมเนาะ ช่วงนี้บ่ เดี๋ยวบอมขออนุญาตล้างไม้ล้างมือล้างหน้าจะเข้าก่อนนะผม ร่องหินครับ งามๆ เลยครับ บรรยากาศดีขนาดนี้ เย็น ปีที่แล้วนี่ น้ำแห้งคักครับผม กุ้ง ไอ้กุ้งดง กุ้งตัวใหญ่นะครับ ได้ตายเบิดเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำอยู่ น้ำเพิ่งจะมาใหม่ปีนี้ก็ถือว่าฝนดีนะครับ แต่ปูกับปลามี แต่กุ้งบ่มีครับ ปีนี้ โอ้เย็นครับผม น้ำคลองธรรมชาตินะครับ ครับหน่อไม้ซีโน่ครับผม ฮ้อน <laughs> บรรยากาศดีกันนะครับผมเนาะบ้านบ่าวบอมนะครับ มันก็ถือว่าเขตก็ ติดต่อกันก็ ข้ามจังหวัดกันน้อยเดียวนะครับ เพราะว่า เข้ามาก็ฝั่งนี้ก็เป็นเลยแล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นหนองบัวลำภูแต่ก็ถือว่าคนทางหนองบัวลำภูนะครับ มา เฮ็ดไร่มาเฮ็ดสวน อยู่ใน ฝั่งของ อำเภอนาด้วงนะครับ นี่นะครับผมขอนี่ บ่เว้าหลายบ่นะครับเนี่ยบ่ผมบ่ได้เว้าหลายเด้อนะครับเว้าอยู่บนเดียวนี่แหละบ่ทันได้ไปใส่อยู่นะครับ ครับ ดินถมนะครับนี่ครับผมดิน ตามจริงอะดินมันถมอยู่นะครับ นี่ โนตาเตา ครับผม บัดที่นี่ฝนตกบัดที่นี่มันเซาะดินออกนะครับ มันเหลือแต่นออาจจะบ่รอดนะครับนอสิ อาจจะแข็งหรือว่าเน่าไปเลย นะครับ เปอร์เซ็นต์รอดนี่ บ่หลายนะครับ สิครับผมหลายหลายนออยู่นะครับ แต่ว่าท่านได้เอานะครับผม นี่ เอาไว้นะครับบัดเทียมี FC มายามบ่าวบอมบอมก็จะได้มา ขุดไปแกงสุกินนะครับเปล่ามากนะครับช่วงนี้กำลังแซ่บนะครับบ่าวบอมบอกไว้เลยนะครับ ผมแกงหน่อไม้ช่วงนี้กำลังแซ่บนะครับอย่าสิมาหน้าฝนนะครับคันมันออกหลายแล้วมันสิบ่แซ่บแล้วนะครับ ผม หลายหนอครับ ผมฟังนี่ ครับผมหุ่นข้างในนี่ครับ แต่ยังใส่บ่ทันได้อยู่นะครับ ผม3-4หนอข้างในพี่ครับผม นี่ก็หนอหนึงนะครับนี่กำลังโผล่ไปกำลังโผล่นะครับ เอาไว้นะครับ รอบหน้านะครับ มาเทียมี FC มายามมาบ่อมที่บ้านนี่พามา สับไปแกงนะครับผมเนาะ เอามาเบิ่งฟังพี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ตาเต่า ตาเต่าทั้งนั้นเลยนะครับนี่ หน่อยอยู่นะครับเอาไว้รอบหน้านะครับนี่ก็ถือว่าหน่อยอยู่นะครับผม แต่ถามว่ามันใหญ่บ่ใหญ่นะครับผมลองเบิ่งมือนะครับผมคุณหน่อยใหญ่อยู่ เดี๋ยวถือว่าเป็นหยังนะครับ มันก็ หลายอยู่เดี๋ยวก็มาเอามือหน้าไว้กินหน่อยใหญ่พี่กับข้างในพี่หน่อขาวๆนะครับ นี่ โอ้ สะออนสะออนครับกำลังออกเลยช่วงนี้ครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่ในดงเฮา นะครับผมนอนอยู่ข้างล่างยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะลงไปเด้อข้างล่างไปเด้อ นะครับ วงสวิงสั่นอีกแล้วนะผม <laughs> อยู่ในครับพวก ครับผมนี่ หาหนอ ห้าหนอนะครับ อีกกอนึงนะผม ปีกอนี่ก็มีนะครับ มีตั้งแต่ หนอตาเต่านะครับ กอนั่นเอาไว้เพิ่นละครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ค่อยมาเบิ่งใหม่ นะครับ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มันก็กินบ่เบิดหรอกครับผม หาหน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆนะครับ ต้มแน่ แกงแน่ไปซั่นนะครับผม ทอดความ <laughs> ต้มผัดแกงทอดนะครับผม <laughs> พกไว้นะครับ โอ้ น้ำ น้ำ นี่นะครับ ห้าหน่อ สำหรับตะกร้าน้อยนี่ถือว่าสวดแล้วครับผม เดี๋ยวผมไปล้าง ขออนุญาตไปล้างขี้ตมออกก่อนนะครับเนาะ น้ำใสๆเขา อันนี้ก็ไปฮอดบ้านเลยเอามีดนะครับเนาะ แต่งเอา อย่ามันอ่อนกินได้อีกเทื่อนึง นี่ครับผม หน่อนี่ครับผม หน่อเดียวนี่ แกง ผมแต่ง เพราะว่ามีดบ่ได้ลงมานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะ ก็เอาพออยากพอกินสะก่อน อันนี้ก็บ่พออยากแล้ว มันเกินอยากเกินกินแล้วนะครับ มันก็หลายแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าไป เอาไปโดดมันก็สิบ่แซ่บอีกนะครับเนาะ สับเอาสดๆ อยากกินก็ค่อยมาสับเอา มันค่อยแซ่บนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมนะครับ ได้เฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะ ตอบแทนพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็บ่มีหยังสิตอบแทน นอกจากที่สร้างผลงานนะครับ ใหม่ๆดีๆ ในมื้อข้างหน้าต่อไปนะครับผม คลิปนี้บ่าวบอมกะขออำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อน สุขสำบายดี มีเงินใช้ สู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย